สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับสุยันยนต์นะคะ จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพี่สุมีรถหลักหมื่นเข้าใหม่นะคะ มานำเสนอให้นะคะ บอกเลยว่ารถหลักหมื่นวันนี้นะคะ น่าใช้ทั้งนั้นเลย ถูกสุดของค่ำคืนนี้นะคะ จะอยู่ที่ 69,000 บาท มีให้เลือกทั้งทรง 4 ประตู ทรงฮาร์ดแบ็กนะคะ แล้วก็มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาสองคันนี้นะคะที่เห็นหน้ากล้องนะคะ เป็นรถเก๋งเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ งบเบาๆนะคะ ยาริสนะคะ 69,000 69,000 เท่านั้นเองมาสด้า2นะคะ ตัวนี้ก็แค่ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัดสดพร้อมเล่มทะเบียนเอกสารเล่มมีให้ครบทุกคันนะจ๊ะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วดันหนึ่งเปิดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วดันหนึ่งเปิดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเต็นท์รถสุยันยนต์จังหวัดนครสวรรค์รถหลักหมื่นพร้อมใช้งานนะคะ ใครแชร์แล้วดันหนึ่งเปิดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เสียงภาพชัดเจนนะคะ สวัสดีพี่ๆทั้ง 5 ท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ รัวๆหัวใจนิดหนึ่งนะคะ ของพี่สุนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์หมู่บ้านสวรรค์บุรีนะคะ เปิดทำการตั้งแต่2โมงเช้านะคะ ถึง2ทุ่มนั่นเองนะคะ ชอบรถเก๋งนะคะคันไหนนะคะ ก็มาเลือกดูเลือกชมได้เลย ช่วงนี้นะคะ จะมีแต่รถเก๋งนะคะ ไม่มีรถกระบะนะจ๊ะ สวัสดีพี่สันติด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดันหนึ่งเปิดคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ Test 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 นะคะ เดี๋ยวพี่สุพาชมนิดนึงนะคะ ว่ามีคันไหนเข้ามาบ้างนะคะอ่ะคันแรกเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ มาสด้า3ตัวท็อปหลังคาสลูปปี 2008 ออโต้คันนี้นะคะ 89,000 บาทค่ะโตโยต้ายาริสนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2008 นะคะ สวยนะ ได้สีขาวได้แม็กหล่ออีกหนึ่งชุด 69,000 บาทค่ะ ส่วน Mazda 2 คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รถปี 2011 นะคะฮาร์ดแบ็กนะคะ สีดำนะคะ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาต่ออีกหนึ่งคันนะคะกับนิสสันอเมร่านะคะ สีฟ้าสดใส สีลงเล่มเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เปิดงบอยู่ที่ 89,000 บาท เป็นรถปี 2012 เป็นรถเก๋งอีโก้คาร์นะคะ เครื่อง1,200 89,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ชอบคันไหนนะคะ ก็เตรียมดูเตรียมชมกันได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรถหลักหมื่นของสุนะคะ ให้พิมพ์คำว่าสนใจและระบุคันได้เลย ใครที่จะเอารูปข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้ระบุคันนะคะ เดี๋ยวสุส่งให้ในแชทส่วนตัวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ ปี 2009 เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ 89,000 บาทนะจ๊ะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ สวัสดี 17 ท่านนะคะ เข้ามาแล้วดันหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วดันหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครที่ชมย้อนหลังและสนใจรถเก๋งหลักหมื่นของเรานะคะ ให้พิมพ์คำว่าสนใจและระบุคัน Toyota Camry นะคะ สวยหรูแบบมีระดับและได้สีดำด้วยเนาะ ตัวนี้นะคะ 79,000 บาทเท่านั้นเอง ภาษีเต็มด้วยภาษี 68 เกียร์ออโต้นะคะ อีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้นะคะ หล่อสุดๆนะคะ เป็นเชฟครูซนะคะ เชฟครูซคันนี้นะคะ เราเสนอกันอยู่ที่ 89,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2011 ตัว LS เครื่อง 1.8 นะคะ 89,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านเลยนะคะ ชอบคันไหนเป็นพิเศษนะคะ เราสามารถพูดคุยกันในไลฟ์ได้เลยนะคะสุมีบริการจัดส่งนะคะ รถทุกคันของเรานะคะ จัดส่งถึงหน้าบ้านนะคะ การจัดส่งรถนะคะ รับมัดจำตัวรถอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ แล้วก็รถถึงหน้าบ้านพี่ๆนะคะ ก็จ่ายส่วนที่เหลือทั้งหมดนะคะ นี่คือเงื่อนไขการจัดส่งรถนะคะ แต่ถ้าใครจะดูรถทดลองขับด้วยตัวเองนะคะ ก็มาที่จังหวัดนครสวรรค์ในตัวเมืองนะคะอ่ะวันนี้นะคะหันกล้องมาฝั่งนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไปที่ตัวที่ถูกสุดก่อนเลย แถวหน้าของเรานะคะ เป็นตัวฮาร์ดแบ็กนะคะ แถวหน้าของเราเป็นตัวฮาร์ดแบ็กหมดเลยนะคะอ่ะตัวแรกเลยขอจากด้านท้ายไปเลยเนาะตัวนี้นะคะเป็น โตโยต้ายาริสนะคะ รถปี 2008 นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ เป็นรถเก๋งทรง 5 ประตูนะจ๊ะเปิดให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเปิดกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ 69,000 บาทนะคะ 69,000 บาทสำหรับโตโยต้ายาริสนะคะ เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ตัวแมงเม่าเยอะจัด เดี๋ยวมันเข้ารถ <laughs> เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ตัวนี้นะคะ 69,000 บาทนะคะ การปรับระดับของเขานะคะ เป็นการปรับระดับไฟฟ้านะคะ เกียร์กระปุกนะคะ หน้าจอ Android นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่น ตัวนี้ได้แม็กหล่อขอบ 15 1 ชุดนะคะ แล้วก็แต่งหล่อปลายท่อมาให้ด้วยนะคะ แต่งหล่อปลายท่อมาให้ด้วย สีสวยสีเต็มนะคะ ตัวนี้จะได้สีขาวนะคะ 32 ท่านกดไลค์กดแชร์นะคะ 32 ท่านกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีพี่ๆสายใต้ด้วยนะคะ FC นราธิวาสนะคะ FC สุราษฎร์นะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ สายใต้นะคะ ถ้าใครไม่อยากเสียค่าจัดส่งนะคะ ให้แนะนำนะคะว่ามารับรถเองได้เลยนะคะ มารับรถเองที่จังหวัดนครสวรรค์ขึ้นรถทัวร์ขึ้นรถตู้อะไรมาก็ได้ แล้วมาหาสู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ในตัวเมืองนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะ Toyota Yaris นะคะ ภาษี 2565 นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เปิดงบหลักหมื่นให้นะคะ ตัวนี้เอาไปที่ 69,000 บาท ใครไวใครได้ ใครช้าคนนั้นอด แม็กก็หล่อสีก็สวยได้ทรงฮาร์ดแบ็กด้วยนะคะ ย้ำอีกที Toyota Yaris คันนี้ 69,000 บาทพอค่ะ ไปต่ออีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Mazda 2 นะคะ Mazda 2 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2011 นะคะ Mazda 2 เป็นเครื่อง 1,500 ซีซี เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ สีดำนะคะ มาดูตัวรถกันเลยค่ะ ตัวนี้เราเปิดงบอยู่ที่ 79,000 บาทนะคะ เปิดงบอยู่ที่ 79,000 บาทนะคะ ได้สีดำทรงฮาร์ดแบ็กเลยนะคะ ตัวนี้ก็โฉมสวยทรงสวยดีไซน์สวยนะคะ เป็นรถเก๋งทรงฮาร์ดแบ็กเกียร์ธรรมดาอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งาน วันนี้พี่สุจัดเกียร์ธรรมดามาให้ทั้งหมด 2 คันนะคะ 2 คันใครที่เรียกร้องนะคะ อยากได้รถเก๋งเกียร์ธรรมดานะคะ จัดไปค่ะ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะคะ เป็นการปรับระดับไฟฟ้านะคะ ภายในตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ Mazda 2 นะคะ ใครจะรับตัวน้องนะคะ เปิดงบอยู่ที่ 79,000 บาท สวยพร้อมใช้งานเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นนะคะ สิ่งที่เราดูแลเบื้องต้นให้ระบบไฟระบบแอร์นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เอาไปแบบพร้อมใช้งานนะคะ ในงบหลักหมื่นทุกคัน เอาไปแบบใช้งานนะคะ งบหลักหมื่นทุกคันเลยนะคะ วันนี้นะคะ 8 คันนะคะ เป็นรถหลักหมื่นหมดเลย เอ้ยไม่ใช่ 8 ดิ 7 7 คันนะคะ เป็นรถหลักหมื่นทุกคันนะคะ ใครสนใจคันไหนนะคะ ให้พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ พี่มาไม่ทันมาด้า2ตัวนี้ 79,000จ้ะ ตัวนี้ 79,000ค่ะมาด้า2เป็นเกียร์กระปุกนะคะ 79,000 บาทสำหรับคันนี้รถใช้งานไป 140,000 โลเองนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เกียร์กระปุกนะจ๊ะ เกียร์ธรรมดานั่นเอง <laughs> รูปข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถพิมพ์คำว่าสนใจและระบุคันได้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานของเราส่งรูปให้ดูนะคะ ตัวนี้ใครจะรับนะคะ 79,000 บาทนะคะ ใครจะรับ Mazda 2 นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2011 นะคะ เปิดงบอยู่ที่ 79,000 บาทนะคะ เปิดงบอยู่ที่ 79,000 บาท วันนี้นะคะ มีตัวช่วยเยอะมากเลย แมงเม่า <laughs> แมงเม่าเยอะมาก <laughs> เครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะคะ ตัวนี้โอ้โห สวยจัด นะคะ มาดูหน้าเครื่อง Mazda 2 กันเลยนะคะ สวยเดิมทุกระเบียบนิ้วนะคะ Mazda 2 คันนี้นะคะ ใครจะรับตัวเกียร์กระปุกไปใช้งานนะคะ 79,000นะคะ 79,000 สวัสดี 68 ท่านนะคะ สนใจคันไหนให้ สอบถามพี่สุในไลฟ์ได้เลยนะคะ อยากทราบข้อมูลนะคะ ถามได้เลย สวัสดีพี่จากอะไรนะ นอร์เวย์ นอร์เวย์นะคะ มีชมจากประเทศนอกเลย <laughs> นะคะ สวัสดีพี่ที่อยู่นครศรีธรรมราชด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้ 79,000 บาทนะคะ Mazda 2 เกียร์ธรรมดาปี 2011 นะคะ ไมล์ 140,000 โลนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินล้วนไม่เคยผ่านแก๊สนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินล้วนไม่เคยผ่านแก๊สด้วย สีฟ้า สีฟ้า ใครที่อยากได้รถเก๋งอีโคคาร์นะคะทำไมถึงเรียกว่าอีโคคาร์สำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 1,200 ซีซี สายประหยัดห้ามพลาด โฉมใหม่ไฟใหม่ใส่แม็กหล่อหนึ่งชุด และจัดทรงโหลดมาให้เรียบร้อย ตัวนี้เราเปิดงบอยู่ที่ 89,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ กับรถปี 2012 สำหรับคันนี้ภาษี 2568 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ มาดูตัวรถกันเลยค่ะ กระบะไม่มีจะมีแต่รถเก๋งนะคะ กระบะไม่มีค่ะสำหรับคันนี้เราจะได้แม็กหล่อขอบ 15 1 ชุด ตัวนี้จะจัดทรงโหลดเตี้ยมานะคะ มีปลายท่อแต่งนะคะ สิ่งที่แต่งมาจะมีแค่นี้นะคะ ในเรื่องของตัวสี สีสวยสีเต็ม รถกระบะไม่มีจ้า รถกระบะไม่มีนะจ๊ะ มีแต่รถเก๋งหลักหมื่นนะคะ ถ้าจะเอารถกระบะขอเป็นรอบอาทิตย์หน้าเลยนะคะ อาทิตย์นี้จะมีแต่รถเก๋งให้นะคะ จบงบหลักหมื่นทุกคันนะคะ จบงบหลักหมื่นทุกคันนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ 89,000 บาทนะคะ เป็นเครื่อง 1,200 ซีซี เชื้อเพลิงเบนซินนะคะหล่อจริงนะคะหล่อจริง ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมของไฟใหม่แล้วนะคะ หน้าใหม่แล้วนะคะ เราเปิดงบนะคะ กันไม่แรงนะคะ 70,000 เอ้ยไม่ใช่ 89,000 บาทนะคะ 89,000 บาทนะคะ รถปี 2012 ภายในของคันนี้นะคะ สุดพิเศษนะคะ จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ การปรับระดับเป็นไฟฟ้านะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ 89,000 บาทนะคะ 89,000 บาท รถสวยครับ ขอบคุณครับ ตัวนี้นะคะ สวยจริงนะคะ จึ้งสุดเลยคันนี้ รถใช้งานไป 270,000 โลนะคะ รถใช้งานไป 270,000 โลนะคะ ตัวนี้ระบบเกียร์ออโต้นะคะ โอ้โห ไฟระยิบระยับนะคะ หน้าจอ Android นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นนะคะ ความหล่อยกให้อเมร่าค่ะ ความหล่อพี่สุยกให้นิสสันอเมร่าคันนี้เลย อะไรนะ สวยๆเลยนะจ๊ะ มาดูดีไซน์ไฟของนิสสันอเมร่ากัน ยิ่งเปิดไฟยิ่งหล่อนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 89,000 บาท ภาษี 2568 นะคะ ตัวนี้ภาษีไม่ขาดด้วย ใครสนใจจะรับคันไหนนะคะ ตัวเนี้ยเราดูดีไซน์นะคะ ไฟเขาจะเป็นตัวไฟใหม่แล้วค่ะ มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ ใส่แม็กขอบ 15 มาแล้วก็โหลดเตี้ยมาเล็กน้อยนะคะ ปลายท่อแต่งท่อไม่ดังมากมาดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ใครอยากได้นิสสันอเมร่านะคะ ไว้ใช้งานนะคะ รถหลักหมื่นนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ 89,000 บาทนะคะ 89,000 บาทนะคะ ทรงสวยท่อแต่งนะคะ แต่ท่อไม่ดังมาก แทบไม่ได้ยินเสียงท่อเลย
อยากดูห้องเครื่องยาริสสีขาวแมนนวล
ได้จ้า เดี๋ยวพาไปชมนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ ไฟแต่งแบบนี้เลยนะคะ ไฟแต่งแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่จะเอารูปหน้าเครื่องอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้คือแมงเม่ามันเยอะมากนะคะ <laughs> ขอส่งให้ในแชทส่วนตัวแล้วกัน อยากดูอะไรเพิ่มเติมพี่คอมเมนต์ไว้ในไลฟ์ได้เลยนะคะ สีไม่เดิมค่ะ สีไม่เดิมค่ะ เป็นสีทำมาใหม่ทั้งคันนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้านะคะ สีไม่เดิมนะคะ หน้าเครื่องอาจจะไม่เปิดแล้วนะคะ เพราะว่าแมงเม่าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะให้เป็นรูปภาพเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ ใครที่จะเอาอะไรเพิ่มเติมนะคะ ปัญหาตอนนี้ถ้าแมงเม่าเข้าไปแล้วเช้ามาเราต้องมาเก็บงานอีกเยอะเลยนะคะ ขอไม่เปิดหน้าเครื่องแล้วกันเนาะทุกคันเลยนะคะ แมงเม่าเยอะเกินไปนะคะ ตัวนี้นะคะ89,000นะคะ89,000นะคะ89,000อะไรนะ อ๋อ ปิดไฟผ่าหมากปิดยัง โอเค ไฟสวยจัด เดี๋ยวดับเองตัวนี้เป็นระบบอันนี้ เมษาพร้อมเมื่อไหร่มาเลือกรถได้เลยจ้ะ ของเราจะไม่มีผ่อนนะคะ ไม่มีจ่ายครึ่ง ไม่มีแบบนั่น เพราะว่าพี่สุโดนมาเยอะแล้วนะจ๊ะ <laughs> ไปต่อค่ะมาด้า3บ้างนะคะมาด้า3บ้างนะจ๊ะ สวัสดี 74 ท่านนะคะ สวัสดี 74 ท่านนะคะ สกลนครติดตามครับ ขอบคุณครับ มีบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะคะ ออกค่าจัดส่งคนละครึ่งนะคะ ปล่อยเป็นเงินสดพร้อมเล่มทะเบียนอย่างเดียวนะคะ ตัดสดพร้อมเล่มโอนเองนะคะ ใครที่จะให้พี่สุโอนให้บวก 10,000 บาททุกคันนะคะอ่ะมาด้า3คันนี้นะคะ 89,000 บาท เป็นรถปี 2008 เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ เครื่อง 2.0 ไมล์190,000ไม่เคยผ่านแก๊ส เล่มเอกสารมีให้ครบนะคะ รับประกันเล่ม รับประกันเรื่องโอนให้ 100%อ่ะ มาดูตัวรถกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มาในโทนของสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เครื่อง 2.0 ระบบเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถเก๋ง 5 ประตูนะคะ สวยๆ อีกหนึ่งคันเลย โอ้โห สวยจัด 89,000 บาทเองนะคะ 89,000 บาทเองนะคะ สนใจคันไหนนะคะ สามารถแจ้งไว้ใต้ไลฟ์สดของคลิปนี้ได้เลยนะพี่นะ ตัวนี้นะคะ 89,000 นะคะ เป็นรถเก๋งทรงฮาร์ดแบ็กนะคะ อาจจะพาชมแต่ภายนอกนะคะ ตอนนี้แมงเม่ากำลังถล่ม <laughs> โอเค สนใจคันไหนแจ้งได้เลย กลับมาที่เชฟครูซนะคะ เชฟครูซนะคะ ใครที่อยากได้รถตัวใหญ่นะคะ รถหรูมีสไตล์นะคะ ตัวนี้คือเชฟครูซปี 2011 นะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว LS นะคะ เครื่อง 1,800 ซีซี ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รถใช้งานไป 200,000 โล เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่น ตัวนี้เป็นเบาะหนัง two-tone ดำนะคะ มาดูรถกันเลยจ้ะ สีดำนะคะ เชฟครูซคันนี้เราเปิดงบอยู่ที่ 89,000 บาทนะคะ เชฟครูซคันนี้เราเปิดงบอยู่ที่ 89,000 บาท ใครต้องการรูปข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทเพจได้เลยค่ะ ใครต้องการรูปข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆนะคะ ทักเพจได้เลยนะจ๊ะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ตอนนี้พี่สุย้ายจากสี่แยกไฟแดงพยุหะนะคะ มาอยู่ที่หมู่บ้านสวรรค์บุรีนะคะ ในตัวเมืองเลยนะคะ เดินทางง่ายมาสะดวกนะคะ แต่ต้องขอ GPS <laughs> นะคะ เพราะว่าพี่สุไม่ได้อยู่ติดถนนหลักนะคะ พี่สุอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เราเปลี่ยนมิติใหม่นะคะ มาขายในหมู่บ้าน <laughs> นะจ๊ะ สนใจเชฟครูซแจ้งได้เลยนะคะ 89,000 บาท รูปข้อมูลเพิ่มเติมคลิปวิดีโอ วิดีโอคอลดูรถตัวจริงได้นะคะ ต่อไปค่ะ Toyota Camry Toyota Camry คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2003 นะคะ เกียร์ออโต้เครื่อง 2.4Q นะคะสำหรับคันนี้รถหรูมีระดับนะคะ เราเปิดงบอยู่ที่ 79,000 บาทนะคะ เปิดงบอยู่ที่ 79,000 บาทนะคะ สวยดอกยางเต็มนะคะ ยางเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะคะ ใช้แบบยาวๆเลย เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ภายนอกสวยภายในสวยนะคะ ตัวนี้รถใช้งานไป 150,000 โล ไม่เคยผ่านแก๊สนะคะ
คันไหน 69,000คะ
69,000 เป็นโตโยต้ายาริสด้านหน้านะคะ 69,000 เป็นโตโยต้ายาริสข้างหน้านะคะ เกียร์กระปุกนะคะ เกียร์ธรรมดา ยาริส 69,000 มาสด้า 3 79,000 นะคะ สองคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ถ้าเกียร์ออโต้ก็จะอยู่ที่ 89,000 79,000 นะจ๊ะ มีแค่นี้เอง 69 79 89 แค่นั้นจ้ะนะคะ 99 ไม่มีนะคะ <laughs> ตัวนี้นะคะ Toyota Camry คันนี้นะคะ 79,000 บาทนะคะ ดูภายในได้ไหมได้อ่ะ ดูนิดนึงนะคะ แมงเม่าเริ่มจะเบาละอ่ะ สงสัยฝนจะตก ฝนจะตกอะไรนี่หน้าหนาว <laughs> นะคะ ตัวนี้นะคะภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับระดับไฟฟ้าทั้งคัน ระบบเกียร์ออโต้เป็นตัวท็อปลายไม้นะคะ การปรับระดับเบาะก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ตัวนี้เราเปิดงบอยู่ที่ 79,000 บาท ใครสนใจรีบเร็วนะคะ ใครสนใจรีบเลยนะคะสู่อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ใครที่อยากจะดูรถทดลองขับมาได้ทุกวันนะคะ เพราะว่าเราไม่หยุด <laughs> เราเปิดทำการทุกวันนะคะ วันไหนถ้าเราจะหยุดเราจะแจ้งหน้าเพจนะคะ สวย จังหวัดอะไรจ๊ะ มีบริการจัดส่งทุกจังหวัดออกค่าจัดส่งคนละครึ่ง เงื่อนไขการจัดส่งนะคะ รับมัดจำตัวรถอยู่ที่ 20,000 ทุกคันนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกมัดจำตัวรถต้องมารับรถเองเท่านั้นนะจ๊ะ ตัวนี้เอาไปที่ 79,000 เองนะคะ สวยหรูนะคะ สวยหรูโตโยต้าแคมรี่นะคะโตโยต้าแคมรี่นะคะ อยู่จังหวัดอะไรแจ้งจังหวัดได้เลยค่ะ มีบริการจัดส่งจ้าสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากทราบค่าจัดส่งจังหวัดตัวเองนะคะ สามารถพิมพ์จังหวัดมาในไลฟ์ได้เลยนะคะ ศึกษาไว้ดูเป็นแนวทางก่อนได้ สนใจรถที่ถูกใจเราเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวสุมีบริการนะคะ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
เงินสดเหรอ
เงินสดทุกคันค่ะ ปล่อยเงินสดทุกคันนะจ๊ะมีคำถามถามได้เลยนะคะ ถูกสุดของวันนี้อยู่ที่ 69,000 นะคะ ต้องการรูปข้อมูลเพิ่มเติมคันไหนให้พี่ทักข้อความเพจได้เลยนะคะ เพราะว่าสุใกล้จะลงไลฟ์แล้วนะคะ
ส่งมุกดาหาร
มุกดาหารนะคะ ต้องขึ้นรถสไลด์ค่ะ ไม่ได้ขับส่งนะคะ สุอยู่จังหวัดนครสวรรค์ มุกดาหารค่าจะส่งที่เท่าไหร่นะ 5,000 ปะ
มันไกลนะ
ไกลอะ
ไกลนะ
<laughs> ต้องขอดูนิดนึงนะคะ ถ้าเกิน 500 โลขึ้นไปเนี่ย มันจะอยู่ที่ 6,000 นะคะ มุกดาหารนะคะ จะอยู่ที่ 6,000 นะคะ
ทำงานล้างรถวันนี้มาล้างเต็มไปหมดเลยพี่
<laughs> FC ร้านล้างรถไง <laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะ ไปอีกเยอะ <laughs> ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ 89,000 บาทนะคะ ตัวนี้ 89,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นโตโยต้ายาริสนะคะ รถปี 2007 เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แต่งหล่อมาแล้ว สีขาวตัวนี้ 89,000 นะคะ ก่อนที่พี่สุจะลงไลฟ์เดี๋ยวพี่สุย้ำค่าตัวน้องแต่ละคันอีกหนึ่งรอบนะคะ ชอบคันไหนสนใจคันไหนทักเพจด่วนเลยนะคะ เปิดทำการทุกวันพรุ่งนี้ใครจะ test รถทดลองขับมาค่ะ 89,000 นะคะโตโยต้ายาริสนะคะ รถปี 2009 นะคะฮัตแบ็กนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นโตโยต้าแคมรี่แคมรี่คันนี้นะคะเป็นรถปี 2003 นะคะ เครื่อง 2.4 ตัวท็อป 79,000 บาท ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ภาษีเต็มนะคะ เครื่องดีเครื่องแน่นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเชฟครูซนะคะ เชฟครูซคันนี้เป็นรถปี 2011 นะคะ ตัว LS เบาะหนังนะคะ
กทมจัด
ค่าจะส่ง 2,000 จ้า ขอนแก่น 5,000 จ้า ตัวนี้ 89,000 บาทนะคะ 89,000 บาทเชฟคูดหรูแบบมีระดับนะคะหรูแบบมีสไตล์ <laughs> ด้านหน้านะคะ อัดแน่นด้วยทรงฮัทแบ็ก <laughs> นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น Mazda 3 ตัวท็อปปี 2008 ระบบเกียร์ออโต้ 2.0 ไมล์190,000ไม่เคยผ่านแก๊ส เอาไปที่ 89,000 บาท ตัวนี้ค่ะ ทุกคนที่ถามว่าตัวไหน 69,000 ยาริสนะคะโตโยต้ายาริสคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2008 นะคะ เครื่อง 1.5 นะคะ ตัวนี้แม็กหล่อ 1 ชุดสีขาวโบ๊ะ 69,000 บาทนะคะ 69,000 บาทนะคะ ส่วนคันนี้นะคะดำดุๆแบบนี้คือ Mazda 2 Mazda 2 คันนี้เป็นรถปี 2011 นะคะ เกียร์ธรรมดาเช่นกัน 79,000 บาทนะคะ 79,000 บาท ส่วนคันนี้สีฟ้านะคะ สีฟ้าคือนิสสันอเมร่าอเมร่าคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2012 12 ถูกต้องเนาะ ปี 2012 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง 1.2 อีโก้คาร์นะคะหล่อมาก 89,000 บาทนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับรถที่เข้าใหม่วันนี้นะคะ เป็นรถสุยันยนต์ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยสำหรับรถหลักหมื่นพร้อมใช้งานนะคะ รถของเราอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ หมู่บ้านสวรรค์บุรีนะคะ หมู่บ้านสวรรค์บุรี ใครที่กำลังมองหารถหลักหมื่นอยู่ ให้กดติดตามไว้สักวันหนึ่งนะคะ เราจะได้มาหาพี่สุที่นี่แน่นอนนะคะ เพราะว่ารถหลักหมื่นของเราสวยทุกคันนะคะ สวัสดีค่ะ ขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ ใครจะคอมเมนต์อะไรให้คอมเมนต์ตอนนี้เลย ภูเก็ตนะคะ ภูเก็ต เท่าไหร่อะภูเก็ต <laughs> ไกลมากเลยพี่จ๋า ภูเก็ตนะคะ ภูเก็ต
เป็นหมื่นแหละ
ประมาณ 12,000นะคะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ กระทุ่มแบนตรงไหนเอ่ย
สมุทรปราการ
สมุทรปราการใช่ไหมจ๊ะ กระทุ่มแบนค่าส่งอยู่ที่ 2,000 ค่ะ เก็บตังค์ได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถหลักหมื่นนะคะ เพราะว่ารถหลักหมื่นของพี่สุนะคะ เป็นงบแมกระใสมอกระไซนะคะ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ซะด้วยซ้ำไปนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นรถหลักหมื่นทุกคันเลย ใครที่วางงบไว้อยู่ประมาณ 49,000 59,000 69,000 ก็มาเลือกรถได้เลยนะคะ สตาร์ทตอนนี้น่าจะอยู่ที่ 49,000 นะคะ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีคิดค่าจัดส่งอยู่ที่ 3,000 บาทจ้า 60 ท่านนะคะ ถามได้เลยนะคะ ตอนนี้สุรอให้พี่ๆถามอยู่นะคะ ตอนนี้แมงเม่าแทบจะขึ้นหัวแล้ว <laughs> อ่ะ ถามได้เลยนะคะ กรุงเทพเขตปริมณฑลนะคะ คิดค่าจัดส่งอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ ถ้าระยะทางนะคะไม่เกิน 200 โลนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ1,100นะคะ
มีเพจเดียวใช่ไหมคะ
มีหลายเพจค่ะ <laughs> ก็ถ้าเป็นเพจหลักที่พี่ขึ้นไลฟ์ทุกวันนะคะ ก็จะมีสุเต็นท์รถสุยานยนต์สี่แยกไฟแดงพยุหะจังหวัดนครสวรรค์และอีกเพจหนึ่งก็จะชื่อว่าอะไรนะของจอยชื่ออะไรนะ
สุย ยนต์รถยนต์หลักหมื่น
แล้วก็สุยันยนต์รถยนต์หลักหมื่นนะคะ เวลาไลฟ์สดนะคะ พี่สุจะไลฟ์แค่ น่าจะสลับกันอยู่3เพจนะคะ แต่การจองรถนะคะ เพื่อป้องกันมิจนะคะ ให้เรา add ไลน์ส่วนตัวพี่สุเท่านั้นนะคะ แล้วก็วิดีโอคอลดูรถตัวจริงเท่านั้น
แอดมินอีกคนโพสต์ขายเพจนี้เหมือนกันค่ะ
สำหรับตัวแทนโพสต์ขายนะคะ ของพี่มีตัวแทนนะคะ ของพี่มีตัวแทนโพสต์ขายรถนะคะ ถ้าเห็นตัวแทนโพสต์นะคะ เป็นรถของพี่ก็คือของพี่นะคะ ของพี่มีระบบตัวแทนด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่เอารถไปโพสต์กับของพี่นะคะ คือตัวแทนของเต็นท์รถสุยันยนต์ทุกคนนะคะ นอกจาก มันก็มีมิตรที่แอบแฝงนะคะ แต่ว่าส่วนมากอ่ะเราคุยโดยตรงเลย แล้วตัวแทนของพี่นะคะ เขาจะให้เบอร์พี่โดยตรงเลยนะคะ เราสามารถคุยโดยตรงโคโดยตรงกับพี่ได้เลย ของพี่มีระบบตัวแทนด้วยนะคะ มีระบบตัวแทนด้วย แต่ถ้าจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ จะเป็นเฉพาะเพจของพี่เองนะคะ ส่วนตัวแทนที่เอาไปโพสต์นะคะ เขาจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แต่เขาเป็นตัวแทนของพี่นะคะ พี่รับประกันให้เลยนะจ๊ะ แต่การจองรถทุกครั้งนะคะ ให้จองผ่านไลน์ส่วนตัวของพี่สุเท่านั้นนะคะ โอเค เข้าใจตรงกันนะคะ สุพรรณบุรีค่าจัดส่งอยู่ที่เท่าไหร่นะสุพรรณ
สองสามที่เราเรียกลูกค้าไว้2 3 2,500
2,500 บาทนะคะ สุพรรณ 2,500 บาทนะจ๊ะ จังหวัดสุพรรณนะคะ รอเล่มกี่วันนะคะ คุณตัวเล็กถาม บางคันมีเล่มเลย แต่ถ้ารถล็อตใหม่นะคะ การรอเล่มของเรานะคะ 7 วัน 15 วัน และ 30 วัน แล้วแต่คันที่เลือก ถ้าเป็นรถธนชาตนะคะ จะรอประมาณ 7 วันถึง 15 วันนะคะ ถ้าเป็นธนาคารอื่นนะคะ 15 วันตายตัว ถ้าเป็นเล่มบุคคลนะคะ ก็รอ 30 วันนะคะ ตามนี้เลย พี่สุจะรับประกันเล่ม รับประกันเรื่องโอนให้ 100% ทุกคันนะคะ วันนี้พี่สุขอลงไลฟ์ไว้เท่านี้ สนใจคันไหนเตรียมทักข้อความเพจได้เลย ไปละค่ะ